ทีนี้วันนี้เปิดเผยด้วยนะว่า กระแสข่าวว่า สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย นายรังสรรค์วันชัยธนวงศ์สสกาญจนบุรี นายธรรมวิทย์โพธิพิพิธนายอรรถพลโพธิพิพิธ พลังประชารัฐ รวมไปถึงคุณอนุสรีทัพสุวรรณบัญชีรายชื่อนะ พรรครวมพลังหรือรวมพลังประชาชาติไทยเดิมจะย้ายมาภูมิใจไทยเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ
คุณอนุทิน confirm ไหมข่าวนี้นะ เจ้าตัวบอกว่าได้พูดคุยกับทั้งสี่คนที่มีชื่อ นะได้พูดคุยจริงตอนนี้นะแต่ต่างคนเนี่ยต่างมีท่าทีของตัวเอง เขาต้องดูว่าโค้งสุดท้าย นโยบายของพรรคที่เขาอยากไปสังกัดเนี่ยมีนโยบายยังไงตอนนี้ยังไม่ได้จับมือกันขนาดนั้น
อ๋อ
ยอมรับว่าคุยกันจริงกับสี่คนนั้น
คุยจริง
และ คุณอนุทินเนี่ยเปิดเผยมากไปกว่านั้นอีกบอกว่า ยังมีมากกว่าที่เป็นข่าวด้วย
อ๋อ คือคุยจริง แล้วคุยเยอะกว่าที่เป็นข่าวออกมาด้วย
คุยเยอะกว่าที่เป็นข่าวมาด้วยนะ
อุ๊ย
คือผม แย้มเพิ่มเติมนะว่า ถ้าประกาศตัวจะเป็นนายก พร้อมเป็นนายก
ค่ะ
ต้องมีสสในพื้นที่กทม
อืม
คนจะเป็นนายกพรรคที่จะเป็นนายกนึกออกไหม
ค่ะ
ต้องมีสสของพรรคนั้นในพื้นที่กทมแม้ว่ากฎหมายไม่บังคับแต่ในทางการเมืองอะ
อาใช่
นึกออกไหม
ๆ
คุณจะเป็นนายกอะ แล้วสสในเมืองหลวงไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ มันต้องมี เพราะฉะนั้นก็คงคุยกับสสในกทมด้วย
ซึ่งคุณอนุทินไม่ได้นิ่งเฉย
คุยกับสสในกทมอยู่ด้วย นะแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนั่นแหละดูท่าทางนะ
<laughs> ค่ะ
นะอันนี้คือความเคลื่อนไหวเรื่องการเมือง